น้องขาวลูกเล็ก
ของแอมลูกเล็กลูกว่า
ครับ
ไหนของแอมน่ะ
ลูกอะไรล่ะลูก
เออเว้ย
หมุนก่อนสิลูกหมุนหมุนแอมหมุนก่อน
ห่วย เอียงก่อน ถุงมือกับว่าขอเอิดแป้เนาะแต่แรกกระดานนี้กับมาขอเอิดแป้วันนี้ครู่ข้าไปซื้อโอ้ยครูเบิดเงินละ
แอมหมุนหมุน
คอกูระเบิดนะ
ทอดกระทะเว้ยกระทะกับมายืมเอิดแป้
ทำขนมไข่นกกระทาค่ะ
กลม หมุนอย่างนี้เออหมุน
บางคนก็เรียกไข่เต่านะ
ไหนเอามาหมุนใหม่ เอาหมุนหมุน
กลมๆลูกเอากลมๆ
หมุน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  กลมไหม
กลมเลยอ่ะ
เออ
มันสิได้ย้ำไหนนี่ครูวิไล
อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ให้กลม
อ่ะปั้นนี้หน่อยอ่ะปั้นหน่อยอ่ะปั้นหมุนหมุนหมุน
นะ มันก็เอามาซิม เจ้าเฮ็ดจังซี่นะลงหน่อยเออซั่นล่ะ มันก็สิ
มัน
ฟู
สิฟู
อืม
มันนี่ต้องกดแห้งกว่านี้อีกเด้
เออใช่
เออต้อง
ครับครับ
กดแห้งแต่ว่ากระทะมันน้อยมันสิฟงตัว
แล้วมัน
เอาให้กลม
นี่เอาให้
เขาเฮ็ดกระทะพุ่นกระทะกระทะ
พอกลม
กระทะ
ที่มัน
ไส้เดือนแล้ว
นั่น
เออกระทะที่มันนั่น
ร่างกายเองนะไอ้แนวลวกก๋วยเตี๋ยวนะที่อาบลงคักคัก
อ่า พ่อค้า
นั่นแหละเฮ็ดจังซั่นล่ะ
บัดนี้พอเขาตีมันก็สิฟูขึ้นฟู
ๆกลมยังกลมยัง
อืม
ขึ้น
กลมยังอ้าวทำไมไม่กลมเอากลมๆเอากลมแบบของยาย
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาตบตบพุ่นนาเขาเฮ็ด
หน่อย หมุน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 แบบเนี้ย
เป็นจังไดแม่ใส่หยังอีกบ่ใส่กะทิบ่ ว่าบางอย่างนี่ซีมน่ะมีแต่เนื้อ
ทำมา เอาหมุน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 
มันเนาะ
เอาเหรอ
ดีแล้วมันจะแซ่บ
อะไรมันยังแซ่บ
อันนี้ก็เนื้อมัน